นะครับผมซึ่ง เราต้องระมัดระวังนะครับใส่เกียร์ต่ำนะครับ ใช้ความเร็วที่เหมาะสม แล้วก็ไม่ประมาทในการขับขี่นะครับแล้วก็มาถึงทางที่จะไปสะพานมอญนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่จะลงไปที่สะพานมอญแล้วนะครับ
ตรงนี้เป็นสะพานมอญใช่ไหมพี่ อ๋อ ครับผมทางชันไหมครับ <laughs>
สะพานมอญนะครับมีสองฝั่งนะครับผมฝั่งที่ผมไปเนี่ยคือฝั่งที่เป็นดั้งเดิมนะครับ ซึ่งจะเป็น ทางที่สมัยก่อนชาวบ้านแล้วก็คนทั่วไปแถวนี้นะครับใช้สัญจรตรงฝั่งนี้นะครับแต่ข้ามไปก็คือเป็นฝั่งมอญนะครับผม ซึ่งเขาก็จะทำใหม่เป็นสะพานปูนข้ามไปทางฝั่งมอญฝั่งนู้นได้นะครับ
จากตรงนี้ได้ไหมพี่ ก่อนลงอึ๊บนั่งกันอึ๊บอึ๊บ เอออ่า
ก่อนที่ผมจะเล่านะครับ ผมขอแนะนำชื่อก่อนครับ
ครับ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอ่างเปาครับสิ้นสุดสะพานเขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ.
ผม ครับ
2528 ครับ
อ่า
สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2530 ครับ ใช้เวลาสร้าง2
ครับ
ปีครับ ใช้ชุมชนชาวมอญ400 กว่าคนครับ
ครับ
สร้างโดยไม่คิดค่าแรงครับ สร้างโดยถวายหลวงพ่ออุตมานุสรณ์ครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์หลวงพ่อเป็นคนออกแบบครับ มีทั้งไม้แดงกับไม้ตะเคียนครับ
ครับผม
ไม้แผ่น 3,527 แผ่นครับ
ครับ
ส่วนของไฟบนสะพานมีอยู่ 46 ครับ
ครับโหเก่งมาก
สะพานนี้เคยรถวิ่งไปมาได้
เออ
แต่ตอนนี้วิ่งไปมาไม่ได้แล้วครับ เพราะเขากลัวรถ10 ล้อเฉียดนักท่องเที่ยวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาสร้างสะพานปูนด้านนู้นแทนครับ
ครับ อ๋อ
มีความยาวอยู่ 150 เมตรครับ
ครับ เก่งมากครับ
สะพานนี้จะมีอยู่3ชุมชนครับ
<laughs> ครับผม
ฝั่งนู้นเป็นมอญฝั่งนี้เป็นไทย
อ๋อ
ถ้าพี่ข้ามสะพานแดงไปก็จะเป็นฝั่งกะเหรี่ยงครับ
ครับ
มอญช่วงเช้าจะมีอาหารใส่บาตรครับ
อืม
ไทยช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินครับ
อืม
กะเหรี่ยงทุกวันพฤหัสบดีจะมีตลาดนัดวัดศรีสุวรรณารามครับ
ครับ
ส่วนแม่น้ำที่นี่จะมีอยู่3สายครับสายแรก
อ๋อ สามสายไหลมาบรรจบกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สายแรกซองกะเลียครับ
อืม
สายที่2บีคีครับ สายที่3ลันตีครับ ทั้ง3แม่น้ำนี้ไปจบรวมกันที่หน้าโบสถ์เก่าเขาเรียกกันว่าแม่น้ำสามประสบหรือว่าแม่น้ำสามสายครับ
อืม
ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับเก่งมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ต้องขอขอบคุณน้องชื่ออะไรนะครับ
อ่างเปาครับ
น้องอังเปานะครับน่ารักมากโอ้โห ครับผมน้องได้อธิบายเยี่ยมมากครับ <laughs>